สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกับเฟลินอีกแล้วนะคะ วันนี้เฟลินจะมารีวิวเครื่องทำไอศกรีมนะคะ จากแบรนด์ อ่า PETRVS หรืออะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออก จริงๆ เครื่องนี้เนี่ยเฟลินซื้อมาได้ประมาณ สาม ปีกว่าๆแล้วนะคะ เฟลินซื้อมาจากที่ประเทศจีนนะคะ สาเหตุที่ซื้อนะคะก็เล่าก่อน จริงๆแล้วเนี่ยคือคุณแม่นะคะ ค่อนข้างที่จะชอบทำขนมมากๆ แบบว่าคือเขาจะทำแบบทำไปเรื่อยอะ่ะ เออชอบทำแล้วก็ทีเนี้ยคือคุณแม่ชอบทำไอศกรีม คือเวลาทำเนี่ยขั้นตอนมันก็จะยุ่งยากพอสมควรก็คือ เขาจะเอาส่วนผสมทั้งหมดอะไปปั่นไปปั่นในเครื่องก่อน เสร็จแล้วก็เอามาใส่ทัพเปอร์แวร์นะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นสองชั่วโมง พอสองชั่วโมงผ่านไปปุ๊บ เอามาปั่นใหม่ เอามาปั่นใหม่ อ่ะ ปั่นเสร็จปุ๊บ เอาแช่ตู้เย็นอีกสองชั่วโมง สองชั่วโมงผ่านไปเอาออกมาอีก เอาปั่นใหม่ ปั่นใหม่ เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ อีกหกชั่วโมง อ่ะพอปั่นไปหกชั่วโมงถึงจะกินได้ ก็คือที่ปั่นบ่อยๆเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เนื้อสัมผัสอ่ะมันเนียนนะคะ ที่จะแบบให้มันเนียนอะไรเงี้ยเขาก็เลยปั่นหลายรอบทีเนี้ยเออเฟรนก็เห็นว่ามันยุ่งยากพอสมควรเลย เฟรนก็ถามว่าเฮ้ยเธอแบบอยากได้เครื่องทำไอศกรีมไหมอะไรเงี้ย เออแล้วเขาก็เลยบอกเฮ้ยเอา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 อยากได้อยากได้อยากได้อะไรเงี้ยเฟรนก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเฟรนก็เลยไปหาหาหาดูนะคะ ก็ไปเจอเครื่องนี้มานะคะ เป็นเครื่องที่แบบใช้สำหรับครัวเรือนนะคะ เฟรนก็เห็นว่าเออคุณแม่น่าจะใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็เลยซื้อมานะคะ เครื่องตัวนี้เนี่ยพอซื้อมาเนี่ยคือคุณแม่ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหปลื้มมากแบบชอบมากช่วงที่จำได้เลยนะ ตอนที่ช่วงที่ซื้อมาแรกๆอะ ทำไอติมแบบเกือบทุกอาทิตย์อะทำอยู่นั่นแหละเออนั่นแหละเพราะว่ามันง่ายแล้วมันก็สะดวกสบายมากๆนะก็เลยก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่า มันดียังไง อืม สำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็มันน้ำหนักมันประมาณ สิบเอ็ด โลนะคะ ก็มอเตอร์เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แล้วก็ ตัวถังไอศกรีมเนี่ยมัน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ ก็คือมันทำได้ก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ แล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยทั้งหมดอ่ะหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือเป็นเครื่องอเนกประสงค์เลยอ่ะ คือเพื่อนๆสามารถที่จะเท ส่วนผสมทุกอย่างเข้าไป แล้วก็กดมันก็จะแบบทำงานปั่นเปิ่นทำแข็งอะไรให้เป็นไอศกรีม แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่า มันทำออกมาเนี่ย เนื้อมันไม่ได้ละเอียดแบบผมไม่ได้ละเอียดแบบเนียนกิ๊บอะไรเงี้ยไม่นะ คือมันก็จะแบบเออก็จะยังไม่ค่อยละเอียดอะจะเป็นเกล็ดๆนิดนึงอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ละเอียดเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องมากดให้มันแบบกวนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้มันทำแข็งอีกรอบหนึ่ง อันเนี้ยก็คือจะเนียน แต่เฟลินใช้มาเนี่ยคือเฟลินอะรอบเดียวจบเลยก็คือนะคะ ก็จะมาใช้ให้ดูกันนะคะว่าใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ บอกก่อนนะคะเฟรนจะทำไอศกรีมชาเขียวนะคะสำหรับตัวชาเขียวเนี่ยเฟรนจะใช้ผงมัทฉะซึ่งถ้าเราเอามาใส่ในเครื่องในนี้เลยอ่ะมันจะมันจะแบบกวนได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเฟรนก็เลยจะเอาไปปั่นแยกก่อนข้างนอกนะคะแล้วก็มาเทไว้ในนี้เนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูเฟอ่ะโอเคค่ะเฟรนก็คือจะมาแนะนำปุ่มต่างๆนะคะว่ามันคืออะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดเครื่องนะคะอ่ะอันนี้ก็กดเปิดแล้วนะมันก็จะมีอยู่สามเมนูนะคะก็คือทำไอศกรีมนะคะหกสิบนาทีทำความเย็นสามสิบนาทีแล้วก็กวนนะคะสิบนาทีสำหรับพวกเมนูกวนกับเมนูทำความเย็นเนี่ยนะคะสามารถเพิ่มเวลานี่เห็นป่ะมันก็จะมีบวกกับลบก็คือสามารถเพิ่มเวลาลดเวลาเนี่ยสูงสุดได้ถึงหกสิบนาทีนะคะชาเขียวนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะก็ใส่ชาเขียวไปก่อนนะกับนมสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะอันนี้คือเป็นผสมสีมันนิดนึงนะให้แบบให้มันดูน่ากิน <laughs> เสร็จแล้วเฟรนจะปั่นนะคะโอเคมันก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเฟรนนะคะก็จะใส่ส่วนผสมเข้าไปก่อนนะก็เปิดแล้วก็อันนี้เป็นชาเขียวกับนมที่ผสมไปแล้วนะคะก็เทเข้าไปเลยเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นไข่กับน้ำตาลนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้เพื่อนๆเทลงไปได้เลยนะคือ <laughs> อันนี้คือพอดีคุณแม่เป็นคนเตรียมส่วนผสมให้แล้วคือเขา <laughs> เขาสะดวกแบบนี้เราก็เลยเอาตามที่เขาสะดวกนะแต่จริงๆแล้วใส่ไปได้เลยนะไม่ต้องไม่ต้องแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะมันก็เปื้อนหลายรอบนะเดี๋ยวเลยนะคะก็จะกดปุ่มให้มันเริ่มทำงานแล้วนะคะก็คือหกสิบนาทีนะคะแล้วก็กดปุ่มเริ่มได้เลยแล้วถ้าแบบเวลามันกวนใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆแบบเออจะใส่ท็อปปิ้งนะคะก็มาเปิดใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะและนี้เพนก็จะปล่อยให้มันทำไปชั่วโมงหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งกลับมาเจอกันใหม่ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ครบชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวเฟรนมาให้ดูเนื้อกันนะคะ ว่าเนื้อมันเป็นยังไงนะ เนื้อมันก็จะเนี่ย คือมันก็จะ อ่ะ แต่เนี้ยมันแข็งแล้วนะ มันก็จะแข็งแข็งแบบโยกได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็ไปยากแล้วล่ะ ก็คือเนื้อมันเนี่ย คือมันจะไม่ได้เนียนกิฟนะ ปกติแล้วเนี่ยสำหรับเฟรินอะเท่านี้คือเฟรินก็จะเอาไม้พายออก แล้วก็ขูดใส่ทัปเปอร์แวร์ แล้วก็แช่ ก็คือได้ละ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูกันว่าถ้าเฟรินเอาปั่นอีกรอบนึงนะคะ เอ่อกวนอีกรอบนึงเนี่ย แล้วมันจะออกมา texture มันจะเนียนกว่านี้ได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เฟรินก็กวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเฟรินจะมา เอ่อทำให้มันแข็งนะคะ ก็คือเปิดก่อน เดี๋ยวเอาไม้พายออกก่อนนะคะ อุ้ย ไม่ใช่ เปิดก่อน แล้วก็หยิบไม้พายออกนะคะ จะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเห็นไหมเนื้อมันเนียนขึ้น แบบค่อนข้างที่จะเนียนขึ้นแล้วล่ะ
A few moments later.
เป็นแช่แข็งนะคะ เป็นเมนูทำให้เย็นอะก็คือเฟรนตั้งไป ห้าสิบ นาที แต่ว่าแลดูเหมือนมันจะยังไม่แข็งทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเฟรนลองเอาไม้พายจิ้มลงไปแล้วเนี่ย มันก็แข็งแล้วอะเออ ก็เลยเดี๋ยวจะตักให้ดูบางส่วนแล้วกันเนาะ นี่ <laughs> แน่นะคะ เออ มันก็ มันก็ได้อยู่นะ เอาใหม่ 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 นี่ ฮึบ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 นี่ มันก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ คือเฟยแนะนำว่าสักประมาณตั้งอาจจะสักประมาณหกสิบนาทีกำลังดี แต่ว่าเนื้อเนียนนะ เห็นปะ เนื้อเนียนเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฟยจะมาชิมให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงดีมาก perfect อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆนะคะ ก็สูตรนี้นะผ่านนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะสำหรับใครที่มีเครื่องทำไอติมนะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ทำแบบที่เฟรินบอกนะ ก็คือเอาส่วนผสมทุกอย่างปั่น แล้วเอาไปแช่เย็นสามรอบแบบที่บอกนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ สูตรนี้ผ่านมากๆ อร่อยค่ะโอเค ก็ยังไงก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เฟรินก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรินด้วยนะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย